ก่อนเข้าวงการ พี เอส และหลังเข้าวงการ พี เอส มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะกับพบกับซอลูซี่สล็อตซิงซอตัวจริงเสียงจริงและซอลูซี่สล็อตซิงเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นพีระมิดแห่งเปลวไฟกันอีกเช่นเคยเลยนะคะในค่าย พี เอส นะคะทุกคนมาวันนี้เราจะลอง bet เดิมพันกันแบบหมดหน้าตักกันไปเลยทีเดียวที่หกร้อยบาทนะลองมาลุ้นกันสิ auto free spin สิบรอบของเราโอ้โหเป็นไง free spin กลับมาสิบห้าครั้งกันไปเลยนะตอนนี้ซอก็จะตั้งให้เขาหมุน auto กันไปสิบรอบนะทุกคนนะเรามาลุ้นซิว่าสิบรอบนี้เราจะ แตกเงินรางวัลกันที่เท่าไหร่นะเพราะว่าเกมพีระมิดแห่งเปลวไฟเขาก็มีอัตราการคูณให้เราด้วยนะซึ่งเกิดว่าถ้าเราทำถึงเนี่ยเขาก็จะมีอัตราการคูณสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น เท่ากันเลยทีเดียวนะซึ่งเรื่องแบบโอ้โห oh my god มากมาต้องมาลุ้นกันแหละว่าในสิบห้ารอบที่เราได้ free spin เนี่ยตัวหัวโทเทมเนี่ยจะออกมาช่วยกระตุ้นการ re spin ให้เราไปที่เท่าไหร่นะคะโอ้ตอนนี้อยู่ที่บวกไปที่ สองหมื่นสี่พัน แล้วนะถือว่าบวกสวยมากนะคะหัวโทเทมเออนี่ไงออกมาแบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยยังไงกันต่อโอ้โหจ่ายสวยนะถือว่าเกมพีระมิดแห่งเปลวไฟรอบนี้ถือว่าทำถึงมากนะทุกคนนะ รางวัลใหญ่สุดปังเข้าไปแล้วที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นไงล่ะโอ้โหถือว่ามาถูกทางจริงๆนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ ซอแปะลิงก์ไว้ให้ทางช่องทางการเข้าเกมอยู่ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อโอ้โหโอ้ยังไม่ชัวร์นะคะยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์เลยว่าจะได้กี่แสนเนี่ยเป็นไงล่ะ มา มาต่อกันเลยตอนนี้เหลืออีกสิบครั้งนะคะก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า bet หกร้อยที่เราลงไปหมดหน้าตักเนี่ยเราจะได้เงินรางวัลกลับมาที่เท่าไหร่นะคะน่าจะรางวัลสูงสุดแล้ววันนี้ดูจากทรงแล้วดูแววแล้วมาดีตั้งแต่เริ่มเปิดประเดิมเกมกันมาเลยนะคะทุกคน ห้าหมื่นสองพันแล้วนะครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางของเงินแสนแล้วนะคะทุกคนบอกแล้วว่าพีระมิดแห่งเปลวไฟในค่าย พี เอส เนี่ยเขาแตกแสนกันบ่อยมากทุกคนต้องลองรีบเข้ามาเล่นกันเลยนะคะ ลองดูว่าจะได้เงินแสนตามที่ซอพูดไว้หรือเปล่าเพราะซอเนี่ยได้เงินแสนตลอดจากเกมนี้นะคะ รวยเป็นมาดามลูซี่กันไปแล้วนะคะสำหรับเกมในค่าย พี เอส นะ ก็ใครที่อยากลองเล่นเกมก็ซอแปะลิงก์ให้ ข้างล่างใต้คอมเมนต์เรียบร้อยเนาะลองเข้ามาหาเล่นกันได้นะคะวู้สวยงามหัวโทเทมก็ออกมาช่วยกระตุ้นการ re-spin บ่อยมากในเกมนี้นะก็ถือว่า ดีนะโทเทมมาช่วยกระตุ้นการ re-spin เพราะเราจะได้หมุน bet ของเราเนี่ยไปสู่อัตราการคูณสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น เท่าให้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับ สวยงามป้าบเข้าให้ทั้งหมดนี่ไง เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บวกเพิ่มกันไปอีก ถือว่าจ่ายได้สูงมากทีเดียวนะเนี่ย โอ้โห รางวัลใหญ่ บวกอีก หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะทุกคนนะ สนุกมากเกมพีระมิดแห่งเปลวไฟนะคะ ก็อยากให้เข้ามาเล่นจริงๆนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นเกมที่แตกง่ายมากจริงๆนะ ดูดิ โห สวยงาม ป้าบก็ให้โบนัสมาอีกแล้ว โทเทมออกบ่อยมากจริง รอบนี้โทเทมออกแบบฉ่ำมาก นับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะโทเทม ป้าบก็ให้หมื่น โอ้โห ตายละ สวยงามจริงๆ ป้าบเข้าให้มีอัตราการจ่ายบวกอัตราการคูณกันไปอีก โอ้โห รวยกันไปแบบสองเท่ากันไปเลยทีเดียวสำหรับเกมพีระมิดแห่งเปลวไฟนะทุกคน รางวัลใหญ่สุดปังต้องมาแล้วนะ อย่างที่บอกไปบวก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วก็สวยงามจริงๆนะสำหรับเกมนี้ หืม นี่ไงป้าบเข้าให้ เป็นไงล่ะ ปึ้ง ปึ้งเข้าให้ โอ้โห โทเทมมาอีกแล้วอะ คือวันนี้นี่คือโทเทมมาช่วยกระตุ้นการ respin แบบออกมาสวยงามมากตลอดที่เราหมุน bet เดิมพันเลยนะ ตอนนี้เหลืออีกสามครั้งนะคะ อื้อหือ ยังไงเนี่ย ฉ่ำๆมาก เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ โอ้โห ถือว่าจ่ายโหดอยู่นะเนี่ย bet โหดมันโกรธใครมาเลยนะคะโหวะรางวัลใหญ่มหาศาลบวกไปเจ็ดหมื่นนะ ตอนนี้แสนหนึ่งของเราแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยนะ ทุกคนนะ ก็ถือว่า สวยงามมาก ไป ป้าเขาให้นี่ไงล่ะ เมื่อเพื่อนถามว่าติดสล็อตปะเนี่ย อ่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกัน <laughs> อ่ะ มาต่อต่อต่อ ต่อกันอีกนะคะ free spin ครั้งสุดท้ายทุกคน นี่ไง โอ้โห เงินแสนต้องมาแล้วนะ ตอนนี้คืออยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะทุกคนนะ เงินแสนอยู่ใกล้แค่เอื้อมถ้าเรามาเล่นเกมพีระมิดแห่งเปลวไฟในค่าย พี เอส นะคะ playstar ของเรา เป็นไงล่ะ สวยงาม นี่ ไงล่ะ คืนนี้ก็เลิกเล่นทุกอย่างละ เดี๋ยวไปถอนก่อน เงินแสนต้องเข้าแล้วอย่างที่บอกไปนะคะทุกคน ก็ฝากติดตามช่องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ซ้อเล่นเกมไหนหรือว่าต้องการทริคอะไรใหม่ๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า